กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะกับช่วง TK Teen ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับของขวัญปีใหม่ที่โบลิ่งเอามาฝากกันในวันนี้ แต่ว่าของขวัญดีๆยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะอุทยานการเรียนรู้TK Park ของเรายังคงมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
TK Teen ครับ
เพราะห้องสมุดคือหัวใจของการส่งเสริมให้เยาวชน มีนิสัยรักการอ่าน และพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้านต่างๆ การทำให้ห้องสมุดเป็นแหล่งรวบรวมความรู้และกิจกรรมสร้างสรรค์ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เด็กๆ และเยาวชนสนใจ อุทยานการเรียนรู้TK Park ห้องสมุดมีชีวิตต้นแบบที่รวบรวมกิจกรรมหลากหลาย และเหมาะสมกับการเรียนรู้สำหรับเยาวชน ได้จัดกิจกรรมการอบรมบรรณารักษ์ให้แก่ห้องสมุดต่างๆ ทั่วประเทศ เพื่อเข้าร่วมโครงการประกวดห้องสมุดมีชีวิตครั้งที่ 2
วันนี้เนี่ยในส่วนที่ได้นำเสนอไปเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ทำให้น้องๆเนี่ยรู้ว่าการที่จะต้องนำเสนอจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับในการนำเสนอต้องกระชับแล้วก็ฟันธงทำให้ผู้ที่พิจารณาในการที่จะฟังนะครับเขาสามารถที่จะสรุปประเด็นได้ วันนี้ก็คือได้มาเติมเต็มว่าเขาจะมีวิธีในการที่จะนำเสนอผลงานนะครับให้เป็นที่ประทับใจนะครับต่อที่ประชุมได้อย่างไร
ในรอบที่ผ่านมามีบรรณารักษ์จากห้องสมุดต่างๆ ทั่วประเทศ ได้รับความรู้ เทคนิค กระบวนการในการพัฒนาให้ห้องสมุดธรรมดา กลายเป็นห้องสมุดมีชีวิต จนมาถึงการอบรมในรอบสุดท้าย บรรณารักษ์ทุกคนก็ได้ศึกษาดูงาน การปฏิบัติงานจริงของห้องสมุดมีชีวิตต้นแบบ ที่อุทยานการเรียนรู้TK Park ซึ่งเป็นกระบวนการที่จะทำให้เห็นภาพรวมของการพัฒนาการเป็นห้องสมุดมีชีวิตของตนเอง
คือเขาพร้อมที่จะทั้งให้การต้อนรับทั้งบุคลากรหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยกิจกรรมของเด็กในทำก็ดีมากเลยนะครับฝึกทักษะตั้งแต่เด็กแต่มาดูตรงนี้แล้วได้ความรู้ค่อนข้างจะเยอะพร้อมทั้งบุคลากรและก็สถานที่ในส่วนของตรงนี้ครับต้องขอชมจากใจแล้วนะครับแล้วก็เขาในความพร้อมของเขานะสุดยอด
การที่ได้รับก็คือเราสามารถ นำไปประยุกต์ใช้กับห้องสมุดของเราเนี่ยได้ดีมากนะคะ ซึ่งห้องสมุดของดิฉันเนี่ยก็จะเป็นห้องสมุดของโรงเรียนใช่ไหมคะเราก็สามารถจะนำไปใช้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนได้ค่ะ
และอีกไม่นานเราก็จะได้ทราบกันแล้วว่า ห้องสมุดแห่งไหนจะได้รับรางวัลห้องสมุดมีชีวิตกันบ้าง ซึ่งเราก็ไม่ลืมที่จะนำภาพบรรยากาศการมอบรางวัลมาฝากเพื่อนๆกัน ในโอกาสหน้านะครับ
แม่กำลังสนุกกันเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับใครที่พลาดกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ไปก็ต้องคอยติดตามกิจกรรมในครั้งต่อไปกันให้ดีๆนะคะ และสำหรับกิจกรรมดีๆที่อุทยานการเรียนรู้ที่เคพาเขาจัดเตรียมกันเอาไว้ยังมีอีกค่ะ แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นนี่ชมรายละเอียดกันได้ทางด้านนี้เลย หรือใครจะคลิกเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ค่ะที่ www.tkpark.or.th ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆทางบ้านคนไหนนะที่มีข้อแนะนำดีๆ อยากจะบอกกับรายการของเราก็สามารถส่งมาได้เช่นเดียวกันค่ะที่ tkteen@tkpark.or.th ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ส่วนปีใหม่นี้ใครที่จะเดินทางไปที่ไหนนะคะขับรถดีๆระมัดระวังนะคะ กลับบ้านมาจะได้ปลอดภัยค่ะ ยังไงสำหรับปีนี้ก็ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Your shadow walks faster than you. You don't really know what to do.